สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกกะหล่ำดอกเจดีย์แล้วก็บรอกโคลีสีเขียวจ้า นี่ก็จะเป็นต้นกล้าที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพาะเอาไว้แล้วก็นี่จ้ะ แล้วก็มีสลัดแซมๆมาสองต้นจ้ะเนาะ ต้นกล้าเราก็จะได้ขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆนี่กำลังพอปลูกเนาะจ้ะเนาะบ่คิดว่าจะบ่น้อยเกินไปแล้วก็บ่ใหญ่เกินไปนี่จ้ะ เดี๋ยวจะปลูก สวนอื่นเพิ่นปลูก จนว่าเพิ่นใกล้สิได้กินแล้วจ้ะ ของเราเพิ่งจะได้ปลูกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆเนาะ นี่ก็จะเป็นที่เจาะหลุมที่สุใช้ประจำเนี่ยเก่าหมดแล้วจ้ะ แล้วก็เบี้ยวนำเดี๋ยวจะได้ไปหาซื้อใหม่อยู่ แต่มื้อนี้เราจะใช้อันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเนาะก็เจาะง่ายๆจ้ะเฮากะระยะห่างระหว่างผักเรียบร้อยแล้วก็เจาะหลุม เลือกหลุมที่เฮาไอ้กะกะไว้แล้วนะจ๊ะจ้านี่จะเพื่อนๆจะเป็นอุปกรณ์ที่สุใช้เจาะหลุมเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเจาะหลุมนี่เราต้องวัดขนาดไซส์ของกระถางก่อนจ้ะ เพิ่นก็จะมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะมีขาย แต่ว่านี่จะเป็นขนาดกลางจ้ะบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยเกินไปนี่จ้ะเนาะ วัดวัดใส่กระถางกับเป็นกับแนวเจาะหลุมเรียบร้อยแล้วก็เจาะลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จ้ะเนาะ เห็นชัดบ่น้อจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆเนาะจ้ะเนี่ย เอามือเรากดไปสองข้างแบบนี้แล้วก็กดลงไปจ้า แล้วก็ดินที่ติดมานี่เราก็เอาไว้นี่จ้ะ เอาไว้ข้างๆนั่นแหละจ้ะนี่นี่เลยจ้ะนี่จ้ะหลังจากที่เจาะหลุมเรียบร้อยแล้ว เจาะให้ได้ตามที่เรากะไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะนะจ๊ะทุกๆหลุมแล้วก็เตรียมปลูกได้เลยจ้ะมื้อนี้ก็อากาศดีอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็หนาวหนาวๆเย็นๆจ้ะนี่จ้ะหลังจากที่เราเจาะแล้วก็กะไอ้ระยะห่างพอสมควรเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะก็จะเอาน้ำรดลงไปในหลุมจ้ะกะปริมาณเอาเนาะจ้ะเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นน้ำเปล่าจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้บ่ได้เอาน้ำซาวข้าวมาจ้ะนี่จ้ะก็จะน้ำหยอดลงไปในแต่ละหลุมที่เราเจาะเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากนั้นก็เอาต้นกล้าของเรานี่ลงไปปลูกเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นกล้าของกะหล่ำดอกเจดีย์เด้อจ้ะเพื่อนๆกะหล่ำดอกเจดีย์จ้ะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเรียนรู้ได้ความรู้หลายอยู่จ้ะ แต่ก่อนนี่ต้นกล้าอิหยังก็จะบ่ค่อยรู้จ้ะ จากก่อนที่จะเอาลงไปปลูกนั่นจ้ะเพื่อนๆก็ให้น้ำเพิ่นไอ้ซึมไหลซึมลงไปในดินก่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปลูกเลยจ้ะง่ายๆเลย ดินที่ติดมาในกระถางก็เอาปลูกลงไปนำกันแล้วก็เอาดินใหม่ที่อยู่ในแปลงนะจ๊ะกลบลงไปข้างบนเนาะแล้วก็เอามือเฮาเนี่ยกดข้างๆจ้ะเบาๆได้จ้ะเด้อนี่จ้ะนี่จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะกดเบาๆจ้ะจ้าเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเนาะ
方がいいね。
นี่จ้ะเรียบร้อยแล้ว
どうしよう。
เนี่ยปลูกง่ายๆเลยจ้ะจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของบรอกโคลีสีเขียวได้จ้ะนี่เดี๋ยวเราจะปลูกคือกันจ้ะจ้ะนี่จ้ะในหลุมแต่ละหลุมนี่จ้ะให้สังเกตก่อนว่าน้ำเพิ่นซึมลงไปในดินละไปแล้วก็เนี่ยจ้ะก่อนที่จะเอาต้นกล้าของเฮาลงไปปลูกประคองเอามือเฮาไอ้ประคองต้นกล้าไว้นะจ๊ะคล้ายๆว่าหนีบหรือคลีบไว้นะจ๊ะแล้วก็เอามือเฮานี่เคาะๆออกเลยจ้ะเนาะเคาะดินออกจากกระถางจ้ะนี่จ้ะเอาลงเบาๆแล้วก็เอาดินกลบจ้ะเพื่อนๆเอาดินกลบนี่เนาะนี่จ้ะเบาๆเลยให้ต้นเพิ่นได้ตั้งตรงนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยให้เพิ่นตั้งตรงเนาะนี่จ้ะเรียบร้อยแล้วเอามือกดข้างๆเบาๆข้างลำต้นเพิ่นนะจ๊ะกดเบาๆจ้าจ้ะมื้อนี้ก็อากาศดีแต่ก็หนาวอยู่จ้ะเพื่อนๆประมาณสิบกว่าองศาจ้ะเนี่ยกับผู้ใหญ่บ้านก็จะซอยกันปลูกจะได้แล้วเร็วๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวปลูกแล้วก็จะเอาเน็ตมาคลุมให้เพิ่นอีกเพราะว่าลมช่วงนี้ลมแห้งคักจ้ะเอาเน็ตมาคลุมกันลมให้เพิ่นนำจ้ะเพื่อนๆเนี่ยกดเบาๆแล้วก็เอาดินกบลงไปจ้ะเอาดินในแปลงใหม่นี่จ้ะกบลงไปเนาะแล้วก็ประคองต้นกล้าเพิ่นให้ให้ตรงๆจักหน่อยจ้ะนี่จ้ะนี่กดเบาๆเนาะเพื่อนๆก็พากันรักษาสุขภาพนี่เด้อจ้ะสุกลับมาจากเมืองไทยแล้วก็กลับมาฮอดญี่ปุ่นก็พยายามกินน้ำชาร้อนแหน่
こっちブロッコリー。
น้ำอันดอกอัญชัน แล้วก็ตะไคร้ตากแห้งที่เราเฮ็ดไว้น่ะจ้ะเนี่ย ก็จะช่วยแก้ไอแก้หวัดได้เป็นอย่างดีจ้ะ ผักหน้าร้อนที่เรามีน่ะจ้ะเนาะ เอามาตากแดดแล้วมาดื่มเป็นชาชาร้อนจ้ะเพื่อนๆ นี่จะบ่บ่รู้ว่าที่ปลูกนี่เพิ่นจะโตทันบ่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าสวนข้างๆเพิ่นนี่เพิ่นพากันปลูกจนว่าสิใหญ่แล้วจ้ะ ของเรานี่คิดว่าปลูกช้าแล้วเดะนี่ เพราะว่าเริ่มหนาวหนาวมาแล้ว ที่จริงต้องปลูกก่อน มีผักอีกหลายอย่างที่ว่าจะเอามาปลูกอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเฮ็ดแปลงปลูกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ทยอยปลูกบ้านย่าแหน่ สวนน้อยแหน่นะจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้า นี่ก็ปลูกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็มีกะหล่ำดอกเจดีย์ บรอกโคลีนี่สิอยู่บริเวณเดียวกัน แล้วก็มีผักสลัดนำจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่เพื่อนๆก็จะเป็นต้นผักสลัด ที่ว่าเราเอาดินเก่าดินใหม่ผสมกันเพาะเมล็ด แล้วก็เอาดินเก่าดินใหม่แยกต้นกล้าก็มีจ้ะเนี่ย ก็คือดินดินเก่าดินถุงที่เราใช้เนี่ยก็บ่ได้ถิ้มจ้ะ จ้ะ ต้นผักทุกอย่างที่เราปลูกลงดินแล้วนะจ้ะเพื่อนๆ ก็ให้เพิ่นลำต้นเพิ่นตรงๆ แล้วก็เอามือเรานี่จ้ะกดข้างๆ ข้างๆลำต้นเพิ่นนี่จ้ะกดเบาๆเนาะ เพื่อจะให้บ่ให้ลมให้อากาศเข้าไปตรงรากเพิ่นจ้ะ จ้ะหลังจากที่ปลูกเรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำให้ดินเพิ่นชุ่มชื้นเนาะจ้ะเนาะ บ่บ่รดหลายจ้ะเพื่อนๆ ต้นกล้าเพิ่นยังบ่อันนี้ เพิ่นยังบ่ซื่นปานใดเนาะ เนี่ย เพิ่นแปลกที่อยู่ เดี๋ยวเราจั่งค่อยค่อยมาเอาปุ๋ยให้เพิ่นจ้ะ นี่จ้ะ รดน้ำพอประมาณจ้ะ จากนั้นก็จะไอ้คลุมหรือว่าไอ้คลุมเน็ตให้เพิ่นน่ะจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆมุ้งบางๆจ้ะ อาจจะบ่ได้ป้องกันอิหยังหลายก็อย่างน้อยก็ช่วยให้บ่ให้ต้นกล้าเพิ่นล้มน่ะจ้ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าบางมื้อก็ลมแรงนะ เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่ว่าลมพัดอยู่จ้ะ นี่จ้ะก็เอาหลัก หลักไม้ค้ำนี่จ้ะกลางๆเป็น ข้างๆหก ข้างๆสามบ่ สามแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็สามแล้วก็เอาผ้าคลุมลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะช่วย กันลมให้เพิ่นแหน่จักหน่อยจ้ะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็จะเป็น ผ้ามุ้ง ที่เราหมุนเวียนใช้สอยในสวนนี่ล่ะจ้ะ หลังจากที่หมดฤดูกาลของปีที่แล้วเราก็ เอาไปซักตากไว้ ถ้าอันใดเอามาใช้ต่อเราก็เอามาใช้ต่อจ้ะ นี่จ้ะ ผักก็จะอยู่ในนี่แหละ ในไอ้ในเน็ตนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เฮ็ดพอให้ว่า ไอ้ต้นกล้าเพิ่นอยู่โตก่อนแล้วเราจั่งมาเฮ็ดใหม่ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผักเราจะเป็นแบบใดต่อไปนี่จ้ะ ก็บ่รู้ว่าเราจะปลูกช้าเกินไปบ่หรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็จะ ลองปลูกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกผักอื่นไปเรื่อยๆจ้ะมีผักหลายอย่างอยู่ที่ว่า เราได้ เมล็ดจากสวนของเราเองแล้วก็ที่ว่าเราไปซื้อเพิ่นมาจ้ะ เดี๋ยวจะมาลองปลูกเพื่อเราจะได้เมล็ดพันธุ์อีกต่อไปเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆมุ้งก็ขาดๆจ้ะ จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะจ้าเพื่อนๆว่าผักเพิ่นจะ เป็นไปแบบใดเนาะจ้ะเนาะนี่จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ